มันอยู่ไสล่ะเหรอ
นอนซะแม่เราอยู่นั่น เวียกก็บ่เฮ็ด
เฮ็ด บักลูกเขยตัวแสบ มันอยู่ไสล่ะ มันไปยังจะไปหาเซ็นเหล้าลงชื่อแม่เฒ่า ลุกขึ้นมาบอกกันมันกันน่ะ มันเป็นจังได
เอ้ย แม่นหยังเดี๋ยวนี้แม่
แทนที่สิลงชื่อเจ้าของกินแม่ก็บ่ได้กินนำ เขาเจ้ามาทวง คันบ่จ่ายก็อยากอาย ไปทวงก็ไปทวงอยู่หม่องคนหลายๆ
บัญชีผมมันเต็ม บัดเจ้าน่ะนะ ไปหาเล่นไพ่ เบิดเงิน 3,000 4,000 ข้อยบ่บอกอีพ่อซื่อๆ นะ เจ้าตั๋วอีพ่อว่าเจ้าไปซื้อปลาปล่อยเบิด 3,000 4,000 บัดได้แท้เจ้าเอาเงินไปเล่นไพ่
มันคือฮู้นะ
บ่ฮู้ได้จังใด
มันเบิด 3,000 4,000 ก็ตัวมันเบิดหลายกว่านั้น เอาสิ เดี๋ยวนี้แม่สิจ่ายให้ แต่ว่ามึงอย่าเซ็นหลายปานนี้เด้อ ให้มันแล้วกันไป แต่ว่ามึงหุบปากเด้อ รูดปากอย่างสิได้ถามบอกพ่อสูเด้อ บ่ซั่นจบเกมเลยเด้แม่ บัดรุ่นมึงเซ็น มึงกินมึงก็เซ็นเอา มึงอย่าส่งชื่อแม่เฒ่า แบบนี้แม่เฒ่าก็แย่ตัวเทียด
ครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับแม่
หุบปาก ปิดปากสนิทเลยเด้อ
เจ้าอย่าลืมไปจ่ายข่อยเด้อ
อันเฮ็ดจังซี่แม่เฒ่าแย่